พลอยพลอย ใครเป่ายายจะพาไปเซเว่นเร็วใครเป่าแคนยายจะพาไปเซเว่นเลยมาเป่าเป่ายายจะบีบให้ ยังไงก็ไม่พี่น้องเอ้ยไม่ไม่ไม่ น้อยน้อยพลอยเป่ามาเป่าหน่อย เป่าหน่อยเป่าหน่อยยายจะพาไปบิ๊กซี ยายพาไปบ้านบอลเร็วๆไปเรียกแม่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 ตื่นพาหนูไปบ้านบอลหน่อย
ไม่ แม่แม่จะมาหน่อย
หนูอยากไปเที่ยว
มาจากไกเชีย
แม่ พาหนูไปบ้านบอลหน่อย
เอามาพูดมา
อย่าทำแรงมันหักนะมันหักนะมันจะหักนะหนูอย่าเล่นแรงนะ โอเคไหมคะ
โอเคจ้า
โอเคจ้า นั่นไงนั่นไงยายบอกแล้วว่าอย่า
แล้วจ้า
จ้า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 
บัว
คอยกลัวคอยกลัวเหรอลูกโอ้โอ้คอยกลัวคอยกลัวคอยกลัวเพชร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 อย่าทำพี่เพชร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 ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ยายกลัวมากนะลูก หนูมาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยโอ้แน่แน่แตกแตกของพ่อแตก ไม่เอาเพชรไม่เอา อย่าลูกแตกแล้วมั้งเนี่ย ไม่เอานะ หนูอย่ามาทำมันใหญ่หนูอย่างนี้ไม่เอาไม่เอา ค่อยๆเข้าใจไหม
เข้าใจ
เออเข้าใจหนูต้องใจเย็นๆหนูใจเย็นๆหนูเล่นใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเห็นไหมขายของใจเย็นๆเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ไข่ของหน่อย
รักกันนะ รักกันนะรักกันนะยายบอกว่ายังไง
เจ้าเราเจ้าเจ้าเจ้าเรา
ยายบอกว่าให้รักกันนะ รักกันนะ ดีไหม เอางั้นเอายายเอาทิ้งนะ ยายเอาปืนทิ้งขยะได้ไหม
ไม่เอาให้กินเถอะ
เอาทิ้งขยะเลยนะ
ไม่เอาไม่เอากินเถอะแบบนะ
ถ้าไม่เปื้อน
เปื้อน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 
ไม่มันเล่นปืนแล้วมันไม่ดีอ่ะเอาทิ้งเลยลูกทิ้งเลยโอเคปิดไว้เลยปิดไว้เลยไม่เอาแล้วนะทิ้งขยะแล้ว
ไม่เอา
มันเปื้อนแล้ว มันเปื้อนแล้วมันเปื้อนแล้วมันเปื้อนแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันเปื้อนแล้วไม่เอานะไม่เอานะ
มันเปื้อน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 
อ๋อ เพชรเพชรไม่เอานะไม่เอามันเปื้อนมันเล่นรุนแรงรุนแรงไม่เอาไม่เอามันน่ากลัวโอ้ยเจ็บไหม
มาเกิด
ไม่เจ็บทำไมทำ ไม่เอานะลูกนะเอาทิ้งเลยเนาะเอาทิ้งเลยเนาะน้องเพชรเนาะพี่พลอยเนาะเอาทิ้ง
มันทิ้งเองนะ
เออทิ้งเองนะทิ้งเองเลยนะแล้วก็เก็บให้เลยเก็บไว้เลยเก็บไว้นี่เลยไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะคะ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะไม่เอานะจ๋าเอาปิดไว้เลยปิดเอาปิดช่วยยายปิดช่วยยายไว้ปิดช่วยยายไว้เอาไม่ได้นะปิดไว้ปิดเลยนี่อ่ะปิดเลยอ่ะปิดเลย นี่
ว่าทำได้ไหม
อ๋อ
ของเจ้าวิ่งไหม
อ๋อ
ของใครวิ่งเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ไม่
อ๋อ
ให้ใครอะไรวิ่งไหม
เพชร
ทำไม
คันเขี้ยว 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 ดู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 ใครทำอะไรใครทำอะไร ไม่เปิดค่ะคือเก็บเลยเก็บแล้วเก็บเลยค่ะทิ้งเลยค่ะ
ใช้มือหนีบพลอยมาใช้มือหนีบมือ
โอ้ยเจ็บโอ้ยช่วยด้วย เออไม่รักยายเลย พอเลย
มือหนีบ เอ็น
โอ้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 แค่ยายนะแค่ยายนะ
ไม่หมดดอก เจ็บ
เจ็บไหม
แค่แขนทำพลอยมานี่
พลอยเลย